จะได้ วิทเทอร์ฮอร์ดใช่ปะปัด
อะไรนะพี่
วิทเทอร์ฮอร์ดใช่ไหม
หมายถึง
ที่บอกว่าคิงก็อด
อ๋อลอเทคเตอร์ใช่แล้วก็ดาบ แต่ตอนเข้าไปตอนแรกพี่จะตันไอ้ Overlord อะ ตัวแรกก็ยากหน่อย
อืม เออไอ Overlord ตัวแรกมันแม่งเฮี้ยมากเลยเหี้ย
ใช่
Overlord ต้องใช้อะไร stun วะ ผมจำไม่ได้เลย
ธนูก็ได้พี่หรือว่าใช้ดาบ
ธนูดีกว่า ธนูที่สองอันนี้ จัดไป เข้าหอก ธนูเข้าหอก ต้องใช้ดาบเหรอ
ผมว่าดาบถนัด